สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกนะครับ วันนี้วันที่2นะครับวันที่2วันหวยรัฐบาลออกนะครับ ครับหลังจากที่ ลุ้นกันทราบผลกันแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อหวยฮานอยเด้อ ครับ หวยฮานอยนะครับฮานอยวันนี้ฮานอยวันที่2นะครับ ฮานอยปกตินะครับ ก็วันนี้ก็ ลุ้นกันต่อเลยนะครับฮานอย อันนี้นะครับ ฮานอยวันที่2นะครับ ฮานอยวันที่2ผมว่า5กับ6นะครับ ตัววิ่งนะครับตัวรูดบนล่างเลยนะครับ6นะครับ จับคู่กันนะครับ คู่กันก็จะได้6 5 6 0หมดมานะครับ6 0 6 7กัดกันจริงลูกหมาก็68นะครับ50 57 58 07 08 78นะครับ บนล่างนะครับ10ชุด ถ้าตัวเน้นนะครับ ตัววิ่งนะครับ6 6 5วานนี้6 6 5นะครับ <laughs> วันนี้จะออกมาอีกหรือเปล่า นะ6 5 5 6นะครับเมื่อวานนี้ วันนี้จะมาอีกบ่เอา ว่ากันไปตามสูตรนะครับนะเนี่ยมันเด่นมาอย่างนี้ก็วางไปนะครับท่านชอบก็ตามนะครับ6 5นะครับ ถ้า6ยังอยู่ก็คงจะหนีไม่พ้นแล้ววันนี้แน่นอน <laughs> นะครับ นี่คือตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น นะครับ ตัวเน้นนะครับ10หน่วยนะครับ10หน่วย เมื่อวานนี้หลักหน่วยเข้านะครับหลักบนไม่10บนไม่เข้านะครับ หลักหน่วยวันนี้นะหลัก10บนวันนี้นะครับ0 2 5 6 7 8 9นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ0 1ทำไมมาเด่นวันนี้เนาะ5 6เนาะ5 6 7 8 9นะครับ เฉพาะบนนะครับตรงนี้นะครับชนนะครับตัวชน ตัวชนมี0มี5 6 7 8 9นะครับ ชน6ตัวนะครับ วันนี้น่าจะติดบนนะครับ ชน6ตัวนะครับจับวินเลยนะครับ นี่นะครับฮานอยปกติวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ